สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น3เส้นค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรนะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะ สอดเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูทั้ง6เส้นเลยนะคะ กดกดจับจับให้กระชับเลย นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน6นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ในลักษณะนี้นะ แล้วก็ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมานะ เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่นะคะ ในแบบนี้ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ ในแบบนี้นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมานับข้าม2เส้นนะคะแล้วก็พาดนะดีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลย1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา1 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 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลยนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ นี่นะ ลอดผ่าน2เส้นนะคะ1 2แบบนี้นะคะถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะนี่นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็กลับมาดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งสอดลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะคะตรงตัวดอกเลยนะนี่นะคะ1 2นี่นะลอดผ่านลงมาเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะกลีบจะอยู่ในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็สอดลงไปลอดผ่าน2เส้นมาเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ริบบิ้นจะมาชนรอบกันพอดีนะคะคือเป็นเส้นที่เราพาดมาตัวนี้นะจะมาอยู่คู่กันในลักษณะนี้เราก็จะหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านในนะคะมาสานนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วก็ขยับมาตรงปลาย สอดลอดผ่าน2เส้นตรงด้านล่างมาเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกพับลงมาก่อนเอาริบบิ้นเส้นด้านในสานนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะ1 2นี่นะคะด้านล่างนี่เลยแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ กลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาสานกลีบที่2ต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ2เส้นนี้มาเลยนะคะ นี่นะ1 2แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะกลีบจะได้ซ้อนกันในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะตรงตัวดอกเลยนะ ลอดผ่าน2เส้นมาเลยพร้อมดูกลีบด้วย นี่นะคะได้แบบนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ริบบิ้นก็จะมาชนรอบกันแล้วนะคะนี่นะคือเป็นเส้นของกลีบตัวนี้นะคะเส้นแรกนะเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกพับลงมาก่อนเอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสานนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านตรงกลีบด้านล่างเลยนะคะ ตรงตัวดอกด้านล่างเลยนะลอดผ่าน2เส้นมาเลย นี่นะได้แบบนี้ ต่อเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกพับลงมาก่อนเอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสานนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านตรงตัวดอกนะคะลอดผ่าน2เส้นมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะนี่นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะมาฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วก็บังคับให้ริบบิ้นออกตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะด้านหน้านี่นะกลีบถัดมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้นะคะนี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะนี่นะถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบานบุรีอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆเล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารักนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ